สวัสดีค่ะ ตอนใกล้จะเที่ยง แง่แอปไม่แจ้งเตือน แอปก็ไม่เตือน แอปก็ไม่เตือนเจเจเหมือนกันค่ะ ถ้าลอยผมทรงนี้เราก็เท่ดีเหมือนกันนะ อุ้ยไอ้นี่มันหายไปไหนอะ วันนี้มาทรงผมบังเพื่อนค่ะวันนี้ JAR ยังสบายดีอยู่ไหมครับ สบายดีค่ะ วันนั้นก็แบบมีการวันนั้นที่มาให้ปิดไลฟ์ก็มีการเรียกไปคุยกันแป๊บหนึ่งว่าแบบเฮ้ย ไม่ได้นะ <laughs> กินข้าวเยอะๆนะ ได้เลย แต่ว่าวันนี้กินอันนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอต้มบะหมี่กึ่งก่อน มีคนรดน้ำต้นไม้ให้หรือเปล่า ไม่มีค่ะ จากการประเมินด้วยสายตา ยังไม่ตาย หรือเปล่า ที่รัก ต้นไม้ของพี่ยังอยู่ดีหรือไม่ <laughs> ลืม ถ้าทุกคนถ้าไม่ทักว่าต้นไม้ มีคนรดน้ำต้นไม้ให้ไหม ก็ยังไม่ได้หันไปดูว่าน้องยังอยู่ดีหรือเปล่า คือตอนนี้ยังเห็นว่ายังอยู่ดีอยู่นะยัง แต่ไม่รู้ว่าถ้าเข้าไปใกล้ๆก็คือเหลือง <laughs> ใบร่วงอะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนละกันไลฟ์เสร็จก่อน ขอทำใจก่อนแล้วเดี๋ยวเดินเข้าไปดู ต้องปั๊มหัวใจไหม ต้องเรียกรถพยาบาลไหม ไม่น้องยังอยู่ดีน้องแบบ ก่อนไปรดน้ำน้องแบบเยอะมาก ก็คือตอนนี้รากเน่าไปแล้วนะคะ <laughs> หลังจากให้น้องกินน้ำเยอะๆไปก่อน เจ๊ไลฟ์ถึงตอนไหนคะ ไลฟ์เรื่อยๆค่ะ ถ้าเมื่อยแล้วก็หยุด <laughs> เพิ่ง5 ทุ่มเอง เฮ้ย จริงเหรอ เออนาฬิกาน้ำหนึ่งก็เพิ่ง5 ทุ่ม มันหอมมาก บะหมี่กึ่งนี่มันเป็นอาหารแสนวิเศษจริงๆ เราทิ้งไหนก่อน อุ๊ยแต่ถ้าเกิดใส่ผงวิเศษแค่นิดเดียวมันก็จะไม่แซ่บนะนี่ อยากกินเปล่า อยากกินเปล่า รอแป๊บไปต้มน้ำก่อน วายกินตาม หิวละสิ แล้วคือเราก็กินของหวานก่อนเหรอ มันคือมัฟฟิน ช็อกโกแลตมัฟฟิน ถ้วยเดียวไม่พอ พอแล้ว <laughs> ใจเย็นก่อน กินเสร็จแล้วก็นั่งรอย่อยแล้วค่อยไปอาบน้ำนะคุณ โอเค ได้เลยวัยรุ่น ได้เลยวัยรุ่น ก็คือระหว่างรอไปอาบน้ำก็คือ <laughs> นั่งรอบนเตียงแล้วก็ไหล แล้วก็ รออาบพรุ่งนี้เช้าเลย ทำไมวันนี้ไม่เปิดไฟม่วง ฮะ เปิดไฟม่วง อยากให้เปิดไฟม่วงเหรอ ไฟม่วง ไฟม่วง ไฟชมพูหรือเปล่า อ่ะทำไมอ่ะ <laughs> อยู่ดิ ได้ครับผม ได้ครับผม เดี๋ยวผมไปเปิดให้ครับผม ไหนอยู่มีไฟส้มจะเอาไฟม่วง มีไฟม่วงจะเอาไฟชมพู มีไฟชมพูจะเอาไฟม่วงนี่นู่นนี่ เอาไฟอะไรอีก ไฟเขียวไหม ไฟแดงไหม นี่มันต้องปิดนิด ปิดมันให้หมดเลย สวยแก๊ก เฮ้ย ห้องมัน แป๊บนะ กินไปแล้วก็ปากซีด ฮะ เบอร์ อะไรเบอร์ อ๋อ มันปกติ มันปกติ ทุกคนใจเย็นๆ ทุกคนใจเย็นๆ มันปกติ มันปกติ <laughs> เปิดแสงหน้าจอแล้วเบลอเฉย ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว <laughs> ทุกคนมีลายเด้ง มีลายเด้งว่าไปนอนแบบนี้ค่ะ ฟ้องค่ะคุณพี่ คุณพี่คุณน้องคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มีลายเด้งให้ <laughs> มีลายเด้งจากเจเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ มันเพิ่ง5 ทุ่มเองคุณพี่ <laughs> ฉันรู้ฉันเห็น <laughs> ตอนนี้ภาพเบลออยู่อะค่ะ Time Zone ประเทศอะไรก่อน มิลลิแลนด์ <laughs> ดิฉันบอกว่า5 ทุ่มก็คือ5 ทุ่ม เข้าใจไหมคะ <laughs> ชาร์จชาร์จแล้วไม่เห็นไหมมีคนบอกว่าไม่น้ำหนึ่งอ่ะรอให้ไลฟ์ชาร์จก่อนไงน้ำหนึ่งจะค่อยเป็นค่อยไปนอน โอเคโอเค เลิกไลฟ์มาได้แล้วโอเคเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้ว <laughs> ขอกินมาม่าหนึ่งคำ มันแซ่บจริงๆนะเนี่ย พี่ว่าไหม มันแซ่บเนาะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่า อ่ะนอกจากจะเวลาเลย <laughs> โอเคโอเค เห็นตลอดก็ขอบคุณมากๆค่ะ เลอให้ฟังหน่อยเลออะไรหรอ เลอไม่เล่นดีกว่า <laughs> บายบายฝันดีค่ะ ไปนอนกันได้แล้ว ถ้าใครไม่ไปนอนจะให้ AR ไปดุบ๊ายบาย บ๊ายบาย